ครับมาที่อีกหนึ่งสาวสวยดีกว่านะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหได้เจอมรสุมมามากมายเรื่องชีวิตรักนะครับคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณครับตอนนี้เนี่ยบอกว่าขอหยุดพักเรื่องหัวใจเอาไว้สักแป๊บหนึ่งดีกว่าครับ
ครับ
ข้ามผ่านมรสุมชีวิตนะครับที่หนักที่สุดมาแล้วนะครับแม้จิตใจนางฟ้าพ่ายรักคนนี้นะครับอย่างเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณตอนนี้จะยังไม่แข็งแรงสมบูรณ์เต็มร้อยแต่เธอเนี่ยก็ได้กำลังใจจากแก๊งนางฟ้าที่ก็มีการจัดเซอร์ไพรส์นะครับในวันคล้ายวันเกิดเมื่อ 11 กันยายนที่ผ่านมาพร้อมด้วยมีการซื้อกำไลข้อมือเป็นของขวัญให้เธอรวมทั้งในงาน Meet and Greet นะครับวันนี้เนี่ยแฟนคลับก็ยังมีการเซอร์ไพรส์ให้เจนนี่อีกด้วยครับ
ก็จะเป็นละครเกี่ยวกับเหมือนกับเป็นเกี่ยวกับแก๊งมาเฟียค่ะแล้วก็ แรงเงาสอง
อ๋อจริงเหรอ อันนี้ confirm แล้วนะคะโหแฟนๆที่ป้านาอาคงจะได้
จะบอกว่ากำลังใจของแฟนคลับเนี่ยเป็นกำลังใจหลักเลยค่ะ คือทุกครั้งที่อันนี้รู้สึกว่าแบบ มันท้อแท้หรือว่าอะไรเงี้ยเจนนี่ก็จะอ่านทุกครั้งแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบ ชุ่มชื่นหัวใจอะค่ะทุกครั้งที่เวลาแบบอยู่คนเดียวแล้วแบบเราแบบยิ้มยิ้มไปกับมันนะคะ แต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ทำให้งานวันเกิดปีนี้เป็นวันที่สนุกจริงๆแล้วก็ มีความสุข คือรู้เลยว่าแบบวันที่เราแบบมีความทุกข์เพื่อนๆก็แบบอยู่ข้างเราจริงๆไม่มีอ่ะเขาหุ้นกันซื้อแบบเป็นกำไลอะค่ะเพราะเห็นเจนนี่ชอบใส่กำไลเยอะ
ที่ใส่ในวันนี้หรือเปล่า
ๆไม่กล้าใส่มาเพราะว่ามันสีขาวอ่ะ ก็จริงๆก็ไม่ได้จัดงานวันเกิดมาหลายปีอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นโสดปีแรก พักยาวเลย หัวใจคนเรามันก็ ก็ไม่พร้อมที่จะมีความรู้สึก
นะครับก็
ก็ดูเธอสดใสขึ้น
ใช่ ผมชอบมากเลยแกงนี้นะครับเรียกว่าสวยทุกคนเลย
ใช่ครับผม
นะครับเวลาปาร์ตี้เนี่ยโหผมติดตาม
ในอินสตาแกรมใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับ
อ่าครับผม
เดี๋ยวผมติดตามดูภาพบรรยากาศครับ
<laughs> ว่าเขาทำอะไรกันอยู่
ใช่ครับผมจะได้มาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังครับ
อ๋อ เออนี่เป็นการเป็นงานนะเนี่ยเราน่ะ
ถูกต้องครับผม